오늘 여러분과 함께
วันนี้ เรากำลังจะศึกษาพระวจนะของ
예루살렘과 함께하는 자라는 주제의 말씀을 가지고
พระเจ้าร่วมกัน ในหัวข้อ
여러분과 함께 하나님 말씀
ผู้ที่อยู่กับเยรูซาเล็ม ครับ
탐구해보는 시간을 갖도록 하겠습니다.
เมื่อเรา ติดตามคำสั่งสอนของพระคัมภีร์ทั้ง
성경 육십육 권 기록의 그 가르침들을
หกสิบหกเล่ม
그대로 우리가 따라서 가보게 되면
เราก็จะ สามารถพบได้ว่า พระคัมภีร์นั้นเต็มไปด้วยคำพยากรณ์
성경에는 수많은 예언들로서
และคำพยากรณ์ของพระคัมภีร์นั้น
뭉쳐져 있습니다. 그러나 그 마지막 종결점은
จบลงด้วยการที่ครอบครัวแห่งสวรรค์
결국
กลับไปสู่แผ่นดินสวรรค์ที่นิรันดร์
하늘 가족들이 하늘 아버지, 하늘 어머니를
หลังจากที่พบพระบิดาและพระมารดาแห่งฟ้า
찾아서 이 땅에 어떤
สวรรค์ และละทิ้ง ความเคยชินเก่าทั้งหมดของตนเองบนโลกนี้
죄악들을 이제 온전히 다 제거하고 영원한 천국 본향으로 돌아가는 것으로 성경은 이제 마쳐지고 있습니다.
เพื่อให้เป็นเช่นนั้น
그러기 위해서는
พระ วิญญาณและเจ้าสาวจึงทรงเรียกพวกเราบรรดาบุตร
성경 육십육 권 가운데 맨 마지막 장에 나오는
ของพระองค์
요한계시록 이십이 장에서
ในวิวรณ์บทที่
성령과 신부께서
ยี่สิบสอง บทสุดท้ายของหนังสือพระคัมภีร์
우리를 부르러 오신다고 했습니다.
หกสิบหก เล่ม เมื่อพระ เยซูคริสต์ทรง
이천 년 전에 예수님께서 이 땅에 오셨을 때
เสด็จมาที่แผ่น ดินโลกเมื่อสองพัน ปีก่อน
인자가 이 땅에 온 것은
พระองค์ตรัสว่า เพราะ ว่าบุตรมนุษย์ได้มาเพื่อจะเที่ยว
잃어버린 자를 찾아서
หา
구원하려 이 땅에 왔다고 하셨고,
และ ช่วยผู้ที่หลงหายไปนั้นให้รอด
또 이 땅에 잃어버린 자들이
ผู้ที่หลงหายคือคนบาปที่ได้กระทำบาปในสวรรค์ครับ
하늘에서 죄를 지은 죄인들이기 때문에
ดังนั้นพระเยซูจึงตรัสว่าพระองค์เสด็จมา
그 죄인들을 부르러 이 땅에 오셨다고 했습니다.
ที่แผ่นดินโลกเพื่อมาเรียกคนบาป
그럼 죄인들을 누구에게로 오게 하기 위해서 부르셨는가 하면
พระองค์ทรงเรียกคนบาป และทรง นำพวกเขาไปสู่ใครครับ
아버지 하나님께 돌아오도록.
พระเจ้าพระบิดาครับ
그러나 이제 요한계시록 이십이 장에서는
อย่างไรก็ตามในวิวรณ์บทที่ยี่สิบสอง ไม่ได้มีเพียง
아버지 하나님뿐만 아니라
แค่พระเจ้าพระบิดาเท่านั้นแต่มีใครด้วย
누구에게도 나오라고 했습니까?
ครับ พระวิญญาณและเจ้าสาว
이것은 이제 아버지 하나님께서
ผู้ทรงเป็นพระเจ้าพระบิดาและพระเจ้าพระมารดา
성령과 신부의 위치에서 잃어버린 자녀들을
ทรงตรัสแก่บุตรที่หลงหายไปว่าเชิญมาเถิด
자꾸 오라고 이렇게 불렀습니다. 영어로 보면 그 장면이 아주 간단하게 단어 하나로 되어 있습니다.
บรรดา ผู้ที่หูของเขาเปิดออกเพื่อฟังเสียงเรียกของพระวิญญาณและเจ้า
Come,
สาว
오너라 말이죠.
ก็จะสามารถเข้าใจว่าในเวลา
이제 이 부르심에
ยาวนานหกพัน
이제 귀가
ปีที่ผ่านมา
열린 사람들이라면 육십육 권 성경이 육천 년 기나긴 시간 속에서
เพื่อให้บรรดาบุตรของพระองค์กลับ
자녀들을
สู่บ้านเมือง
영원한 천국 고향으로 다시 돌아오게 하기 위해서
สวรรค์ที่นิรันดร์ พระบิดาและพระมารดาทรงแบกรับความบาปของพวกเราอาดัมและเอวาได้ถูกล่อลวง
아버지 어머니께서 우리 자녀들의 그 죄를 대신해서 에덴 동산의 아담 하와의 장면에서부터 시작해서
ด้วยอุบายเจ้าเล่ห์ของซาตานในสวนเอเดน และพวก เขาได้กระทำบาป
모세 시대를 통해서
เพราะฉะนั้นในสมัยของโมเสสโดยผ่านกฎเกณฑ์เกี่ยวกับการลบมลทิน
하나님께서 짐승의 그 피를 흘려서
บาปด้วยการหลั่งเลือดของสัตว์ซึ่งก็
속죄할 수 있는 희생제물이 되어주시는 그런
คือเครื่องสัตวบูชา
제도를 통해서
พระเจ้าทรงทำให้พวกเรา
하늘의 그 모든 영적 이치를
เข้าใจถึงหลักการทางฝ่ายจิตวิญญาณทั้งหมดในสวรรค์
우리에게 깨우쳐 주셨습니다. 예, 그래서
เมื่อเราพิจารณาดู
구약 성경을 우리가 자세히 보면
ในพันธสัญญาเดิม
속죄 희생제물에는
เครื่องถวายบูชาลบมลทินนั้น
암양이나
คือโคตัวเมียหรือแกะผู้
또, 또 숫양,
เครื่องบูชาสำหรับเทศกาลปัส
유월절 제물은
กา
뭘로 쓰고
และวันแห่งการลบมลทินทั้งหมดนั้น
또 속죄 희생제물은
มีบันทึกอยู่
뭘로 쓰라 하는
ในพระคัมภีร์ครับ
이런 내용들이 전부 기록되어 있습니다.
มีกฎบัญญัติให้ถวายวัวตัวเมียเป็นเครื่องบูชาใน
대속죄일 같은 그런 날들에는
วันเทศกาลของพระเจ้า
암송아지의 그 제물들이 이제 또 바쳐지는 그러한 그 규례들도 있고,
ในวันที่สามหรือวันที่เจ็ด
또 삼 일 예배나 또 칠 일 예배 통해서 또 속죄
แพะตัวเมียหรือลูกแกะตัวเมียจะถูกถวายเป็นเครื่องบูชา
희생제물에 또 암염소나 또 암양이나 이런 어떤 제물들이 서임되기도 하고,
และยังมีบันทึกเกี่ยวกับโคตัวผู้
또 수소나 또
หรือแพะผู้เป็นเครื่อง
수양에 대한 이와 같은 제물에 대한 기록들도 있습니다.
บูชาอีก ด้วย
이 모든 것이 결국
ทั้งหมด นี้เป็นคำพยากรณ์ว่าความเสียสละ
장차 아버지 하나님, 어머니 하나님께서
และความยากลำบากรูปแบบใดที่พระเจ้าพระบิดาและ
어떤 희생과 어떤 고난을
พระเจ้าพระมารดาจะทรงทนทุกข์ทรมานเพื่อพวกเรา
당하실 것에 대한 그런 전반적인 예언의 그 장면을
เกือบ หนึ่งพันห้าร้อย
구약 모세 시대로부터
ปีจากสมัยของโมเสส
또 예수님 시대에 이르기까지
จนถึงพระเยซู พระเจ้าทรงสั่งสอนประชาชนของพระองค์และทรงแนะนำพวก
천오백 년 동안 율법을 통해서 백성들에게
เขาโดยผ่านธรรมบัญญัติครับ
가르쳐 오셨고 또 지도해 오셨습니다.
พระคัมภีร์ได้
그 모든 예언들이 이제
พยากรณ์ว่าพระเยซูจะทรงเสด็จมาที่แผ่นดินโลก
초림 당시에 예수님께서 이 땅에 오셔서
และทรงถวายพระองค์เองเป็นเครื่อง
속죄 제물로
บูชาไถ่บาป
희생하시는 것으로
พระ เยซูทรงถวายพระองค์เอง
성경은 예언하고 있습니다.
ไม่ใช่ เพราะพระเจ้าไม่สามารถหยุดสิ่งเหล่านั้นได้ครับ
하나님께서 능력이 없으셔서 모든 일들을 못하시는 것은 결코 아니죠.
ขอให้เรามาดูในมัทธิวบท
마태복음 이십육 장
ที่ยี่สิบหก ข้อที่ สี่สิบ เจ็ดครับ
사십칠 절의 말씀 보겠습니다. 이 장면은
เหตุการณ์นี้พระเยซู ทรงกำลังอธิษฐาน
예수님께서 유월절 지키시고
ในเกสเสมนี
겟세마네 동산에서
หลังจากปฏิบัติตามพิธีปัสกา
그 땀방울이 핏방울과 같이 되는
และเหงื่อของ พระองค์ไหลเหมือนหยดเลือด
기도를 이제 그 하시면서
พระองค์ตรัสกับ เหล่าสาวกว่าจงเฝ้าระวังและอธิษฐานถึงสามครั้ง
제자들에게 세 번씩이나 깨어서 기도하라는 말씀을 연거푸 이제 하셨던 그 장면이 되겠습니다.
หลังจากนั้น มีประชาชนถือดาบถูกส่งมาจากพวกมหาปุโรหิตได้มาหาพระเยซูพร้อมกับยูดาส
후에 이제 대제사장의 종들들이 가롯유다를 앞세우고 나와서
อิสคาริโอต
예수님을 이제
เพื่อจับกุมพระเยซูคริสต์
잡으려고 하는 그 장면이 되겠습니다.
พระองค์ตรัส ยังไม่ทันขาดคำยูดาสคน
말씀하실 때에 열둘 중에 하나인 유다가 왔는데
หนึ่งในเหล่าสาวกสิบสองคนนั้นได้เข้ามาและมีประชาชนเป็นอันมากถือดาบถือไม้ตะบอง
대제사장들과 백성의 장로들에게서 파송된 큰 무리가
มาจากพวกมหาปุโรหิตและ
금과 몽치를 가지고 그와 함께 하였더라.
พวกผู้ใหญ่แห่งประชาชนผู้ที่จะอายัดพระองค์นั้นได้ให้อาณัติสัญญาณแก่เขาว่าเราจะจุบคำนับผู้ใดก็เป็นผู้นั้น
예수를 파는 자가 그들에게 군호를 쳐 가로되 네가 입맞추는 자가 그이니
แหละ
그를 잡으라 하였느니라.
จงจับกุมเขาไว้
곧 예수께 나와 랍비여 안녕하시옵니까 하고 입을 맞추니
ขณะนั้นยูดาสตรงมาหาพระเยซูทูล ว่า สวัสดีพระอาจารย์แล้วจุบคำนับพระองค์พระเยซูได้ตรัสกับ
예수께서 가라사대 친구야
เขาว่า
네가 무엇을 하려고 왔는지 행하라 하신대
สหายเอ๋ยมาที่นี่ทำไม
이에 저희가 나와
คนเหล่านั้นก็เข้ามาจับ พระเยซูและคุมไป
예수께 손을 떼어 잡는지라.
ขณะนั้น มีคนหนึ่งที่อยู่กับพระ
예수와 함께 있던 자 중에 하나가 손을 펴
เยซู ยื่นมือ ชักดาบออกฟันหูทาสคนหนึ่งของ
검을 빼어
มหาปุโรหิตประจำการขาด
대제사장의 종을 쳐 그 귀를
พระเยซูจึงตรัสกับเขาว่า
떨어뜨리니 이에 예수께서 이르시되
จงเอาดาบของท่านใส่ฝักเสีย
네 검을 도로 집에 꽂으라.
โดยว่าบรรดาผู้ถือดาบจะต้อง พินาศเพราะดาบ
검을 가지는 자는 다 검으로 망하느니라.
ท่านคิดว่าเราจะขอพระ บิดาของเราไม่ได้หรือ
너는 내가 내 아버지께 구하여 지금 열두 영 더 되는
และในครู่เดียวพระองค์จะประทานทูตสวรรค์แก่เรากว่าสิบสอง
천사들을 보내시게 할 수 없는 줄 아느냐.
กอง กองเป็น หน่วยของกองทัพ
여기서 이제 한 영이라고 하는 것은
ทหารโรมัน
로마의 어떤 그 군대 조직의 그 단위를
ทูตสวรรค์สิบสองกอง นั้นเป็นจำนวนที่เยอะมากๆครับ
영이라 이렇게 표현하죠. 그러니까 열두 영 하면 엄청나게 이제 많은 숫자가 되겠습니다.
พระองค์จะประทานทูตสวรรค์แก่เรา
열두 영 더 되는 천사들을 보내시게 할 수 없는 줄 아느냐?
กว่าสิบสองกอง แต่ถ้าเช่น นั้น
내가 만일 그렇게 하면
พระคัมภีร์ที่ว่า
이런 일이 있으리라 한 성경이
จำจะต้องเป็นอย่างนี้ จะสำเร็จได้อย่างไร
어떻게 이루어지리요 하더라.
ขณะนั้นพระเยซูได้ตรัส
그때에 예수께서 무리에게 말씀하시되
กับหมู่ชนว่า ท่านทั้งหลายเห็นเราเป็นโจร
너희가 강도를 잡는 것 같이
หรือ จึงถือดาบถือตะบองออกมาจับ
검과 망치를 가지고 나를 잡으러 왔느냐?
เรา เราได้นั่ง สั่งสอน
내가 날마다 성전에 앉아 가르쳤으되
ในบริเวณพระวิหารทุกวัน
너희가 나를 잡지 아니하였도다.
ท่านก็หาได้จับเราไม่ แต่เหตุการณ์ที่ได้บังเกิดขึ้นครั้งนี้
그러나 이렇게 된 것은 다
เพื่อจะสำเร็จตาม ที่ผู้เผยพระวจนะได้เขียนไว้
선지자들의 글을 이루려 하심이니라 하시더라.
แล้วสาวกทั้งหมด
이에 제자들이 다 예수를 버리고
ก็ได้ละทิ้ง พระองค์ไว้และพากันหนีไป
도망하니라 하였습니다. 자, 여기에 지금
ด้วยความตั้งใจเพียงหนึ่งเดียว
베드로는
ที่จะปกป้องพระเยซูคริสต์
예수님을 보호하겠다는 그런 결연한 뜻을 가지고
อัคร ทูตเปโตรจึงชักดาบออกมา
검을 빼어서 예수님께 아무도 손을 대지 못하게끔
เพื่อไม่ให้ผู้ใดแตะต้องพระองค์ได้
적극적으로 행동을 취했습니다.
แต่พระเยซูตรัสว่า
그때 예수님께서 내 검을 도로 집에 꽂으라.
จงเอา ดาบของท่านใส่ฝักเสีย พว กเขามาจับ
저들이 나를 잡으러 오는 것도 다 성경
เรา ก็เพื่อให้คำพยากรณ์ ของพระคัมภีร์สำเร็จ
예언을 이루게 하기 위함이다.
และยังมีพยากรณ์ไว้อีกว่า
또 내가 저들에게 이끌려가서
เราจะถูก พวกเขาประหาร
죽은 자 가운데 사흘 만에
และจะฟื้นขึ้นมาจากความตายในสามวัน
부활을 해야 되는 것도 역시 성경의 예언을 이루기 위하다.
หลุมศพของเราถูกจัดไว้กับคน
그 무덤이 악인과 함께 되었고
อธรรม ในความตายของเราเขาจัดไว้กับเศรษฐี
부자의 묘실에
ทั้งหมดนี้ก็
안치되는 것도
เป็นการสำเร็จคำพยากรณ์ของพระคัมภีร์ทั้ง
성경 예언을 이루기 위함이다.
สิ้น
누가 성경을 보고 도망가 있는 그림 맞추기 하듯이 말이죠.
พระเยซู ตรัสเช่นนั้นครับทั้งหมดได้เกิดขึ้นตามคำพยากรณ์ มันเหมือนกับ เรามองดูพระคัมภีร์และต่อชิ้นส่วนของภาพวาดเข้าด้วยกัน
정확하게 그렇게 하나님께서 이루어가고 계신다는 사실을
พระเจ้าทรงทำให้เปโตรรู้ว่า
예수님께서는 베드로에게
พระเจ้าทรงสำเร็จคำพยากรณ์อย่างแม่นยำ
알려주셨습니다.
สิ่งที่พระองค์ทำไม่ได้
할 수 없는 일과
แตกต่างจากสิ่งที่พระองค์ไม่ทำ
또 할 수 있는데도 불구하고
แม้จะทรงสามารถทำได้ก็ตาม
아니하시고 참는 일이 다른 어떤 부분이라고 여겨집니다.
ถึงแม้ว่า พระเยซูจะทรงสามารถปราบทหารที่มาจับกุม
자신을 잡으러 왔던 그 종졸들을 물리칠 수도 있는 능력이
พระองค์ได้ แต่พระองค์มิทรง กระทำเช่นนั้น
있었음에도 불구하고
ทรงยอมให้พวกเขาจับไปแต่โดยดี
그리하지 아니하시고 그냥 순순히
พระองค์กระทำเช่นนั้น
잡혀가셨습니다.
ก็เพื่อสำเร็จคำ พยากรณ์ของพระคัมภีร์
성경 예언을 이루기 위해서 그렇게 하신다고 했죠.
ครับ ในสมัยปัจจุบัน
오늘날 우리가
เราต้องรู้ว่า
이런
พระเจ้าทรง
예수 그리스도의 그 모든 생애를 통해서
ปรารถนาที่จะสำเร็จคำพยากรณ์อย่างไร
예언이라는 것이 얼마나
โดยผ่านพระชนชีพของพระเยซู
하나님께서
และต้องเข้าใจว่า
정확하게 이루시기를
พระเจ้าทรงกำลังสำเร็จคำพยากรณ์อยู่ครับ
원하고 계시고 또 이루어가고 계신가를 분명히 또 알 수 있는 우리가 되어야 되겠습니다.
ให้เรา มาดูในอิสยาห์บทที่
우리 이사야 오십삼 장
ห้าสิบสาม
사 절의 말씀 함께 보겠습니다.
ข้อที่สี่ครับ แน่ทีเดียวท่านได้ แบกความเจ็บไข้ของเราทั้งหลาย
그는 실로 우리의 질고를 지고
และหอบความเจ็บปวดของเราไป
우리의 슬픔을 당하였거늘 우리는 생각하기를
กระนั้นเราทั้งหลายก็ยัง ถือว่าท่านถูกตี
그는 징벌을 받아서
คือพระเจ้าทรงโบยตีและข่ม
하나님에게 맞으며
ใจ
고난을 당한다 하였노라.
แต่ท่านถูกบาดเจ็บเพราะความทรยศของ
그가 찔림은 우리의 허물로 인하며.
เราทั้งหลาย เมื่อเกือบเจ็ดร้อยปีก่อน
이사야 선지자는 예수님 오시기
พระเยซูเสด็จมาอิสยาห์พยากรณ์ว่าพระคริสต์จะทรงถูกบาดเจ็บ
칠백 년 전에 예언하기를 그가
เพราะอะไรครับ
찔리심을 반드시 받게 될 것이다 그랬습니다.
เพราะ ความทรยศของเราทั้งหลายครับ
뭘로 말미암았어요? 우리의 허물 때문에 그가 찔림은 우리의 허물을 인하며
แต่ท่าน ถูกบาดเจ็บเพราะความทรยศของเราทั้งหลาย
그가 상함은 우리의 뭘 인함이라고요?
ท่านฟกช้ำเพราะอะไรครับ เพราะความบาปผิดของ
우리의
เรา
죄악을 인함이라. 우리 인류 인생의
เพราะความทรยศของเรา
죄악 때문에 그는 상하시고
พระองค์จึง ทรงบาดเจ็บ และเพราะความบาปผิดของเรา
우리 인류 인생의 허물 때문에 그는 찔림을 받으시고
พระองค์จึงทรง ฟกช้ำมันถูกพยากรณ์ไว้แล้ว ตั้งแต่เมื่อเจ็ดร้อยปีก่อนครับ
칠백 년 전에 미리 예언을 해놓으셨습니다.
เมื่อพระเยซูทรงเสด็จมาที่แผ่นดินโลก
이 일이 그대로 또 예수님께서 오셔서
พระองค์ทรง สำเร็จตามที่พยากรณ์ไว้ทั้งหมดครับ
전부 이루시고 성취했습니다. 우리는 그 지나간 모든 시간들을
เพราะว่าพวก เราสามารถมองเห็นอดีตที่ผ่านมาแล้วทั้งหมด
한 번에 지금 내려다볼 수 있는 이와 같은
เราจึงสามารถเข้าใจได้
이 시대에 살고 있기 때문에
ว่า คำพยากรณ์ของพระ
이 성경의 예언이 이렇게 이루어졌구나 하는 것을 알지만
คัมภีร์ได้สำเร็จลงแบบ นี้ แต่ประชาชนในสมัยนั้นคิดเกี่ยวกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นว่าอย่างไรครับ
그 당대에서는 어떻게 느꼈겠습니까? 전지전능하신 하나님으로 믿고 있었는데
เราเชื่อ ว่าพระองค์เป็นพระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์
왜 저렇게
แต่ทำไมพระองค์ดูไร้กำลังเหลือเกิน
힘도 못 쓰시지? 왜 악인들에게 끌려가실까?
ทำไมพระองค์จึงถูกจับโดยคนอธรรม
왜 십자가에 저렇게
ทำไม พระองค์จึงจากไปบนไม้กางเขนอย่างอ่อนแอ
허무하게 운명하실까?
ในเวลาขณะนั้นประชาชนไม่ได้รู้ห
그 당대에는 이런 예언적인 어떤 부분까지
รือเข้าใจในคำพยากรณ์เลย
다 알지를 못했습니다. 깨닫지도 못하고요.
แม้แต่เหล่าสาวกก็ไม่เข้าใจ
그러니까 예수님 부활하시고 올리우신 이후에 비로소 제자들이
จนกระทั่งพระเยซูคริสต์ทรงฟื้นคืนพระชนและเสด็จกลับ
이제까지 일어났던 모든 일들이
สู่สวรรค์ เมื่อทุกสิ่ง ผ่านไป
전부 성경 예언을
พวกเขาจึงเข้าใจอย่าง
하나씩
ล่าช้าว่าทั้งหมดที่เกิดขึ้นนี้เป็นไปตาม
이루어가시는 어떤 사람이셨구나 하는 것을
คำพยากรณ์
그제서야 이제 깨닫게 됩니다.
ของพระคัมภีร์ขอให้เรามาดูในอิสยาห์บทที่
오십삼 장 오 절입니다.
ห้าสิบสามข้อที่
그가 찔림은 우리의 허물을 인하며
ห้า ครับแต่ท่านถูกบาดเจ็บเพราะความ
그가 상함은 우리의 죄악을 인함이라.
ทรยศของเราทั้ง หลาย ท่านฟกช้ำเพราะความ บาปผิดของเราการตีสอนอันทำให้เรา
그가 징계를 받음으로 우리가
ทั้งหลายสมบูรณ์นั้นตกแก่ท่านที่ท่าน
평화를 누리고 그가 채찍에 맞음으로 우리가 나음을 입었도다.
ต้องฟกช้ำนั้นก็ ให้เราหายดี
칠백 년 후에 나오실 분이
เขารู้ได้ อย่างไรว่าในอีกเจ็ดร้อยปีข้างหน้า
채찍을 맞으실지
พระคริสต์จะทรงบาดเจ็บ
또
และฟกช้ำเพราะความบาปผิดของพวกเรา
우리 죄 때문에 찔림을 받게 될 것인지 이런 것을 어떻게 아십니까?
พระเยซูไม่ได้ทรงร้องขอผู้ใดว่าจงจับเราตรึงไว้บนกางเขน
자꾸 예수님께서 나 잡아다가 십자가에 매달아 놓고
และจงมาแทง
참으로 옆구리를 찔러주시오 하고
ที่สีข้างของเราแต่กระนั้นก็ดี
요청한 것도 아니고
สถานการณ์ทั้งหมดได้เป็นไป
모든 상황이 그렇게
ตามที่ได้พยากรณ์ไว้ครับ
만들어져 갔습니다.
มาดูต่อใน
육 절에 계속 봅니다.
ข้อที่หกครับ เราทุกคนได้เจิ่นไป
우리는 다 양 같아서 그릇 행하여
เหมือนแกะ เราทุกคนต่างได้หันไปตามทางของตนเอง
각기 제 길로 갔더니
และพระเจ้า
여호와께서는 우리 무리의
ทรงวางลงบนท่านซึ่งความบาปผิดของเราทุกคน
죄악을 그에게 담당시키셨도다.
มันถูกเขียนตั้งแต่เมื่อเจ็ดร้อยปีก่อนว่า
칠백 년 전에 말씀하시기를 우리 무리의 죄악을 그에게
พระเจ้าทรงวางลงบนท่าน
다 이렇게 담당시키셨는데
ซึ่งความบาปผิดของเราทุกคน
그 채찍을 맞으실 것이고
พระองค์จะถูกเฆี่ยนตีและบาดเจ็บเพราะความทรยศของพวกเรา
또 옆구리를 찔림을 당할 것이고
พระองค์จะ ทรงฟกช้ำเพราะความบาปผิดของพวกเรา
우리 죄악으로 말미암아 상함을 입게 될 것이다.
น่าตกใจที่ สถานการณ์ทั้งหมดเป็นไปตามที่พยากรณ์ไว้ในพระคัมภีร์
이런 어떤 예언된 말씀들이 기록된 사실대로
และทุกสิ่งดำเนินต่อไปตามที่บันทึกไว้
모든 상황들이 그렇게 이루어졌고 또 진행되어 갔다는 것은
คุณสามารถ ลองเขียนคำพยากรณ์ที่จะ เกิดขึ้นในอีกเจ็ดร้อยปีข้างหน้าได้ครับ
놀라지 않을 수 없습니다. 여러분도 칠백 년 뒤의 일들을 한번 오늘
อย่าเพิ่งพูดถึงเจ็ดร้อย
예언이라고 하시고 한번 글을 한번 적어보십시오.
ปีข้างหน้าเลยครับ
칠백 년 뒤에는 고사하고
เราไม่สามารถเขียนแม้แต่สิ่งที่จะ
한 시간 뒤에 일어날 일을
เกิดขึ้น ในอีกหนึ่งชั่วโมงข้างหน้าได้
적어보라고 해도 적을 수 없습니다.
ครับ
무슨 일이
ไม่ใช่บันทึกของทุกคนที่จะเกิดขึ้นในอนาคต
어 떻게 벌어질지 아무도 그걸 기록할 수 없는데
แต่ผู้เผยพระวจนะอิสยาห์ได้เขียนสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอีกเจ็ดร้อยปี
칠백 년 뒤의 일들을 이사야 선지자는
โดยผ่านการดลใจจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ครับ
하나님의 감동 속에서 그를 기록하기를, 그는
พระองค์จะทรงถูกบาด เจ็บฟกช้ำและถูก
반드시 찔려옴을 받을 것이고 상함을 입을 것이고
เฆี่ยน เพราะความบาปผิดของ พวกเรา
우리를 위해서
ที่ พระองค์ต้องฟกช้ำนั้นก็ให้เราหายดี
채찍을 맞으실 것이고 또 하나님께서는 우리 무리의 모든 죄악들을
พระเจ้าทรง วางลงบนท่านซึ่งความ บาปผิดของเราทุกคน
그에게 전부
เป็นเรื่องน่าอัศจรรย์จริงๆไม่ใช่หรือครับ
담당시킬 것이고, 참 놀라운 일이 아닐 수가 없습니다. 칠 절입니다.
ข้อที่เจ็ดครับท่านถูก บีบบังคับ
그가 곤욕을 당하여 괴로울 때에도 그 입을 열지 아니하였으며
และท่านถูก ข่มใจถึงกระนั้นท่านก็ไม่ปริปากเหมือนลูกแกะที่ถูกนำ
마치 도수장으로 끌려가는 어린 양과
ไปฆ่า และเหมือนแกะที่เป็นใบ้อยู่หน้าผู้ตัดขนของมันฉันใดท่านก็ไม่ปริปากของท่านเลยฉะนั้นท่านถูกนำเอาไปด้วยการบีบบังคับและ
털 깎는 자 앞에 담당하는 양같이 그 입을 열지 아니했도다. 그가 곤욕과 신문을 당하고,
การตัดสิน
자, 신문을 당한다는 사실까지도
ยังมีบันทึกไว้ด้วยว่า พระองค์ถูกนำไปด้วยการ
전부 기록을 했습니다.
ตัดสิน แล้วก็ยังบันทึกไว้ด้วยว่าพ
또 끌려간다는 표현도 그대로
ระองค์จะถูกนำไปฆ่า
기록이 되어 있습니다.
ผู้ใดเล่าคิด
그 세대 중에 누가 생각하기를
ว่าท่านต้องถูกตัดออก ไปจากแดนคนเป็น
그가 산자의 땅에서 끊어짐은
ต้องถูกตีเพราะการทรยศของชนชาติของเรา
마땅히 형벌받을 우리의 백성의 허물을
และเขาจัดหลุมศพของท่านไว้กับคนอธรรม
인하리라 하였으리라. 그는 강포를 행치 아니하였고 그 입에
ในความตายของท่าน เขาจัดไว้กับเศรษฐี
괴사가 없었으나 그 무덤이 누구와 함께 되었다고요?
เขาจัดหลุมศพของพระองค์ไว้กับใครครับ
예수님께서 누구와 함께 운명하셨습니까?
ไว้กับคนอธรรมครับ
좌우편에 있는
พระองค์ ถูกตรึงไว้กับโจรสองคนทั้งสองข้างของพระองค์
강도들과 함께 운명하셨습니다. 정말 그들은 이 세상에서 볼 때 악인들이었습니다.
แผ่นดินโลกถือว่าโจรนั้นก็คือคนอธรรมครับ
예.
และเขาจัด
그 무덤이 악인과 함께 되었고
หลุมศพของท่านไว้กับคนอธรรม
묘실은
ในความตายของท่านเขาจัดไว้กับเศรษฐี
어떻게 되었다고요? 그 부자 아리마대 요셉의
พระศพของพระเยซู ถูกฝังไว้ในอุโมงค์ของโยเซฟ
그 묘실에 안치되지 않았습니까?
ซึ่งเป็นเศรษฐีจากบ้านอาริมาเธีย
또 어떻습니까? 예수님께서 운명하시고 아리마대 요셉에게
พระเยซูทรงขอโย เซฟ
부탁을 해서
จากอาริ มาเธีย
요셉아 나를 네 무덤 속에 에?
ฝังพระ ศพของพระองค์ไว้ในอุโมงค์ของเขาหรือเปล่าครับ
좀 부탁한다 이렇게 해서 가셨습니까?
เหตุการณ์ทั้งหมดนั้น
모든 상황이 저절로 자연스럽게
ได้เกิดขึ้นเองครับ
그렇게 진행이 되었습니다.
ทุกท่านครับ
여러분, 예언이라고 하는 것은
คำพยากรณ์นั้นเป็นถ้อยคำ
바로
เกี่ยวกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต
되어질 일들을 미리 알려놓으시고 말해놓는 것이 예언이 아니겠습니까?
ไม่ใช่หรือครับ มันถูกกล่าวไว้เมื่อเจ็ดร้อยปีก่อน
칠백 년 전에 말씀하신 이 상황에
ที่พระคริสต์ผู้ทรง เสด็จมาที่แผ่นดิน
우리 죄를
โลก
대속하기 위해서 이 땅에 오신
เพื่อไถ่พวกเราจากความบาป
그리스도께서
ทั้งปวง
이런 삶을
จะทรงดำเนินไปตามที่ได้พยากรณ์ไว้จริงๆ
그대로 고스란히 걸어갔습니다. 정말 참으로
คำพยากรณ์ของ พระคัมภีร์นั้น
성경의 예언은 참
น่าอัศจรรย์จริงๆครับ
놀랍게 그지없습니다.
อย่างไรก็ตาม
그러나 그 시대 사람들은
ผู้คนในสมัยนั้น ไม่ได้รู้ว่า
아리마대 요셉도 왜
ทำไมโยเซฟจากบ้านอาริมาเธีย
예수님의 시체를 달라고 해서
จึงขอพระศพของพระเยซูไปประดิษฐาน
자기의 그 새로 판 그 묘실에
ไว้ที่อุโมงค์ใหม่ของตน
안치했는지,
นั่นเป็นแผนงานที่พระเจ้าเท่านั้นทรงทราบครับ
그건 하나님만이 아시는 섭리입니다.
คำพยากรณ์ของผู้เผยพระวจนะอิสยาห์
전부 이사야 선지자의 예언이
ได้สำเร็จตามที่พยากรณ์ไว้
그대로 진행이 되었고
คำพยากรณ์ของเขากลายเป็นจริงบนแผ่นดินโลกครับ
그대로 이 땅에 실현이 된 것입니다. 십 절의 말씀 보시면
พิจารณาดูข้อที่สิบครับ แต่ก็ยังเป็นน้ำ
여호와께서 그로 상함을 받게 하시기를 원하사
พระทัยของพระเจ้าที่จะให้ท่าน ฟกช้ำด้วยความเจ็บไข้
실고를 당케 하셨은즉 그 영혼을
เมื่อพระองค์ทรงกระทำให้ วิญญาณของท่านเป็นเครื่องบูชาไถ่บาป
속건제물로 드리기에 이르니 그가 무엇을 본다고요?
ท่านจะเห็นอะไรครับ
그 씨를 보게 됩니다.
ท่านจะเห็นพงศ์พันธุ์ของท่าน
하나님 믿는 그 믿음의 중심을 그대로 가지고
ท่านจะเห็นบรรดาบุตรฝ่ายจิต วิญญาณที่มีความเชื่อในพระเจ้า
그 영적인 자녀들을 보게 되며
ท่านจะยืดวันทั้งหลายของท่าน
그날을 길 것이요 또 그의 손으로 여호와의 뜻을 성취하리로다.
น้ำพระทัยของพระเจ้าจะเจริญขึ้นในมือของท่าน ท่านจะ เห็นผลแห่งความทุกข์ลำบากแห่งวิญญาณ
가라사대 그가 자기 영혼에 수고한 것을 보고
จิตของท่านและพอใจ
만족히 여길 것이라.
โดยความรู้ของท่าน ผู้ชอบธรรมคือผู้รับใช้ของเราจะกระทำให้คนเป็นอันมากนับได้ว่าเป็นคนชอบธรรม
나의 의로운 종이 자기 지식으로 많은 사람을 의롭게 하며 또 그들의 죄악을
และ ท่านจะแบกบรรดาความบาปผิดของเขาทั้งหลาย
친히 담당하리라 되어 있습니다.
สอดคล้องกับ ยอห์นบทที่หนึ่งข้อที่ยี่สิบเก้า
요한복음 일 장 이십구 절에 보면
ยอห์นผู้ ให้บัพติศมาพูดถึงพระเยซูว่าอย่างไรครับ
침례 요한이 예수님을 보라 세상 죄를 지고 가는
จงดูพระ เมสสโปดกของพระเจ้า
하나님의 어린 양이로다 되어 있습니다.
ผู้ทรงรับความผิดบาปของโลกไปเสีย ทำไมยอห์นผู้ให้บัพติศ
침례 요한은 또 왜 그런 소리를 했습니까?
มาจึงกล่าวเช่นนั้นครับ ใน หนังสือพระคัมภีร์ทั้งหกสิบหกเล่ม
전부가 보면 성령의 감동함을 입은 사람들이
เราสามารถเห็นได้ ว่า
예언의 그 음성을
ผู้ที่ได้รับการดลใจจาก
그대로 발현하고 있는
พระวิญญาณบริสุทธิ์กล่าว
장면을
เสียงแห่งคำ
우리가 성경 육십육 권에서
พยากรณ์ในพระทัยของ พระเจ้า
전부 볼 수 있는 장면이 되겠습니다.
ด้วยทรง ดำรงพระชนตามคำ
자, 이런 모든 예언적인 삶을 그리스도께서
พยากรณ์ พระคริสต์ได้ทรงไถ่พวกเราจากความบาปผิดทั้งหมด
살아가시면서 우리를
และเปิดหนทางอันรุ่งโรจน์ไปสู่แผ่นดิน
죄 가운데서 속량하시고
สวรรค์ที่นิรันดร์
영원한 천국 구원에 나아갈 수 있도록 영광의 길을 여셨습니다.
การกระทำของเปโตร
베드로가 칼을 빼들고 예수님을 지키겠다고
ที่ควงดาบเพื่อปกป้องพระเยซูคริสต์
휘두르는 이와 같은 모든 행위들도
และการปฏิเสธพระเยซู
또 예수님께서
ก็ได้ถูกพยากรณ์ไว้แล้ว
너가 오늘
เมื่อพระเยซูตรัสแก่เปโตรว่าก่อนไก่ขันท่านจะปฏิเสธเราสาม
그 닭 울기 전에 세 번 나를 부인할 것이다 하신
ครั้ง เปโตรจะต้องตั้งใจอย่างแน่วแน่เพียงใดที่จะไม่ปฏิเสธพระเยซู
그 모든 말씀들도 미리 다 얘기를 했습니다만
โดยกล่าวแก่ตัวเองว่า
분명히 베드로가 듣고
เราจะไม่ปฏิเสธพระองค์ไม่มีทาง
아, 나 부인하지 말아야지 말아야지
แต่ว่า สถานการณ์ทำให้เขาปฏิเสธพระเยซูถึงสามครั้งด้วยกัน
마음속에 얼마나 다짐을 했겠습니까? 근데 상황이 그로 하여금 세 번씩 부인하게끔 만드는 상황이 왔습니다.
เมื่อไก่ขันเขาก็ถึงกับตกตะลึงและรู้สึก
그 닭이 우니까 그제서야
ตัวว่าเขาได้ปฏิเสธพระเยซูหนึ่ง
아, 한 번, 두 번, 세 번, 딱 세 번이거든요.
สอง และ สามครั้ง
깜짝 놀란 겁니다.
เป็นจำนวนสามครั้งพอดี
그래서 밖에 나와서
เหมือนที่พระเยซูตรัสแก่เขาเป
심히 통곡하더라 되어 있지 않습니까?
โตรจึงออกไปและร้องไห้เป็นทุกข์ยิ่งนัก ทุกท่านครับ
예언은 여러분
คำพยากรณ์สำเร็จลงแบบนี้ครับ
이런 것입니다. 그렇다면
ถ้าเช่นนั้นมี
오늘날 마지막 이
คำพยากรณ์เกี่ยวกับสิ่งที่พระวิญญาณและเจ้าสาวจะทรงกระทำ
성령 시대에 와서 성령과 신부께서 걸어가실 그 모든 일들도
ในยุคสมัยของพระวิญญาณ บริสุทธิ์ด้วยหรือไม่ครับ
예언이 되어 있지 않겠습니까?
ขณะ ที่อิสยาห์บทที่ห้า
자, 이사야 오십삼 장이
สิบสาม พยากรณ์ เกี่ยวกับพระชนชีพของพระเจ้าพระบิดา
아버지 하나님에 대한 예언적 삶을 보여주셨다면
อิสยาห์บทที่ห้าสิบสี่
이사야 오십사 장은
ได้แสดงให้เห็นว่า
연이어서 따라 나오는 이 장면은
พระเจ้าพระมารดาจะทรงดำรงพระชนเช่นใด
어머니에 대한 예언적 그 삶이 되겠습니다.
พระชนชีพของพระบิดาเป็นเรื่องราว
아버지의 삶도 이런
ของความทุกข์ทรมานและความเสียสละ
지탄과 수고 속에 채찍이 있었고
พระองค์ถูกเฆี่ยนและถูกบาดเจ็บ
또 찔리움을 당하시는 일이 있었고
เพื่อนำความบาปผิด ทั้งหมดของเราไป
우리 무리들의 죄악을 전부 허물을 대신하시는 장면이 있었습니다.
ขอให้เรามาดูในอิสยาห์บทที่ห้าสิบสี่ข้อที่สิบเอ็ดครับ
우리 한번 오십사 장 십일 절의 말씀 보도록 하겠습니다.
มีกล่าวไว้ว่า
너 곤고하며
โอเจ้าผู้ถูกข่มใจถูกพายุ
광풍에 요동하여
พัดพา
안위를 받지 못한 자여 라고 되어 있습니다.
และขาดการเล้าโลม
이 장면을
ตามฉบับที่แปลใหม่นั้น
다른 어떤 번역에는
มันได้เขียนว่าเจ้าผู้เป็นทุกข์ใจถูกพายุโหม
광풍에 시달려 고생하여도
กระหน่ำ
위로함 받지 못하는 예루살렘이여 라고 이렇게 표현되어 있습니다.
เพราะมีพยากรณ์ ไว้ว่า
링과 아주 심하게 요동치는
เยรูซาเล็มนั้นถูกพายุพัด พาและโหมกระหน่ำ
폭풍이라고 이렇게 표현도 하죠.
พระชนชีพ ของเยรูซาเล็มจึงต้องเต็มไปด้วยความยากลำบากครับ
이런 이제 그 삶이 예루살렘의 삶 속에는 반드시 또 있게 되어 있습니다.
เราต้องรู้ว่ามีคำพยากรณ์เกี่ยวกับพระองค์เช่นนี้ในพระคัมภีร์
이런 예언들이 또 있다는 것도 우리가 또 아셔야 되겠고요.
สถานการณ์ที่น่ากลัวมากนั้นเกิดขึ้นบ่อยมากครับ
정말 두려워할 만한 상황들이 참으로 많이 이제 발생하게 되죠.
ดู เถิดเราจะวางศิลาของเจ้าไว้ในพลวง
보라, 내가 화려한 보석으로 네 돌 사이에 돌하며
และวางรากฐานของเจ้าไว้ด้วยไพฑูรย์
풍화구로 네 기초를 쌓으며
เราจะทำปิ่นเมืองของเจ้าด้วยโม
황보석으로 네 성벽을 지으며
ราและประตูเมืองของเจ้าด้วยเบริลและกำแพงทั้งสิ้นของเจ้าด้วยเพชรนิลจินดา
석류석으로 네 성문을 만들고 네 지경을 다 보석으로 꾸밀 것이요
บุตรทั้งสิ้นของเจ้านั้นพระเจ้าจะทรง
네 모든 자녀는 여호와의 교훈을 받을 것이니
สั่งสอน และบุตรของ เจ้าจะมีความสุขสมบูรณ์อย่าง
네 자녀는 크게 평강할 것이며
ยิ่งเจ้าจะได้รับสถาปนาไว้ในความ
너는 의로웠을 것이며
ชอบธรรมเจ้าจะ ห่างไกลจากการ
학대가 네게서 멀어질 것이죠.
บีบบังคับ ก่อนจะ ถึงคำพยากรณ์ที่พระองค์จะห่างไกลจากการบีบบังคับเยรูซาเล็มทรงถูกข่มเหงและถูกดูหมิ่น
그동안은 핍박도 받으시고 학대도 받으시고 비방도 당하시고 그래서 학대가 네게서 이제는 멀어질 것이다.
และถูก บีบบังคับครับ เพราะเจ้าจะไม่
너가 두려워 아니할 것이며
ต้องกลัวและห่างจากความสยดสยอง
공포
เพราะมันจะไม่มา
그것도 너를 가까이 못할 것이요
ใกล้เจ้า ดูเถิด
그들이 모일지라도 나로 말미암지 아니하는 것이니
ถ้าผู้ใดปลุกปั่น ให้เกิดการแข่งแย่งก็ไม่ใช่เพราะมาจากเรา
누구든지 모여서
ผู้ใดปลุกปั่นให้
너를
เกิดการแข่งแย่งกับเจ้า
치는 자는 너를 인하여 어떻게 된다고요?
ผู้นั้นจะล้มลงเพราะเจ้า พระเจ้าจะทรงทำให้พวกเขาทั้งหมดล้ม
전부 패망하게
ลงครับ
하나님께서 만드실 것이다 그랬습니다.
ผู้ใดปลุกปั่นให้เกิดการแข่งแย่งกับเจ้า
그럼 너를 치는
ผู้นั้นจะล้มลงพระเจ้า
자는 너를 인하여 패망할 것이라는 예언이 있으니까
หมายความว่าผู้ใดก่อกวน พระองค์
예루살렘에 대해서
ผู้นั้นจะพ่ายแพ้ไป
훼방하고 또 방해하는 무리들이 나와야 됩니까?
ดังที่พยากรณ์ไว้เช่น นี้ ผู้ที่หมิ่นประมาทและปลุกปั่นเยรูซาเล็ม
나와야 됩니까? 그 예언은 피할 수가 없는 일입니다.
จึงจะต้องปรากฏ ใช่ไหมครับ ขอให้เรามาพิจารณาพระวจนะต่อครับ
말씀 보겠습니다. 숯불을 불어서 자기가 쓸만한 기계를
ดูเถิดเราได้สร้างช่างเหล็ก ผู้เป่าไฟถ่าน
제조하는 장인도
และทำให้เกิดอาวุธเหมาะกับงานของมันเราได้สร้างผู้ผลาญ
내가 창조하였고 파괴하며 진멸하는 자도 내가 창조하였은즉
เพื่อทำลายด้วยไม่มีอาวุธใดที่สร้างเพื่อต่อสู้เจ้าจะจำเริญได้
무릇 너를 치려고 제조된 기계가
และเจ้าจะปรับโทษ ลิ้นทุกลิ้นที่ลุกขึ้นต่อสู้เจ้า
날카롭지 못할 것이요 무릇 일어나 너를 대적하며
ดังที่พยากรณ์ไว้แล้วว่า
송사하는 혀는,
พวกเขาจะลุกขึ้นต่อสู้ พระองค์
송사한다는 것은
คำพยากรณ์นี้ก็ จะต้องสำเร็จด้วยครับแต่เจ้าจะทำอะไรครับ
고소한다는 얘기죠. 내게 정죄를
จะปรับ โทษลิ้นทุกลิ้นที่ลุกขึ้นต่อสู้เจ้าในการ
어떻게 한다고 했습니까? 당하리니
พิพากษา
이는 여호와의 종들의 기업이요
นี่เป็นมรดกของบรรดา ผู้รับใช้ของพระเจ้า
이는 그들이 내게서 얻은 의니라
และการให้ความยุติธรรมต่อเขาจากเราพระเจ้าตรัสดังนี้
여호와의 말이니라 했습니다.
ผู้ที่พยายาม
예루살렘을
ต่อสู้กับเยรูซาเล็ม
치려고 하는 이와 같은 자들,
จะไม่มีอาวุธใดที่จำเริญขึ้นได้
그 기계가 결코 날카롭지 못할 것이고
การกระทำชั่วในการลุกขึ้นต่อสู้พระองค์จะกลายเป็นการถูกปรับโทษ
너를 대적하여 송사하는, 고소하고 법정에 세우려고 하는 이런 모든 악한 행위와 행동들은
เจ้าจะปรับโทษลิ้นทุกลิ้นที่ลุกขึ้น ต่อสู้เจ้าในการพิพากษา
정죄를 오히려 당하리니 이는 여호와의 종들의 기업이요 이는 그들이 내게서 얻은 의니라
นี่เป็นมรดกของ บรรดาผู้รับใช้ของพระเจ้า และการให้ความยุติธรรมต่อเขาจากเราพระเจ้าตรัสดังนี้
여호와의 말이니라 했습니다.
หนังสืออิสยาห์ให้คำสั่งสอนและบทเรียน
이사야 선지서는
ที่ยิ่งใหญ่
참으로 우리 신앙에 큰 가르침과 교훈을 주는 내용이라고 볼 수 있겠습니다.
สำหรับชีวิตแห่ง ความเชื่อของเรา จริงๆครับ ในอิสยาห์บทที่ห้าสิบ
이사야 오십사 장에
สี่ สำนวนง่ายๆที่ว่า
광풍에 시달린다라고 하는
ถูกพายุพัดพาก็เพียง
이 표현
พอแล้วที่จะทำให้พวกเรารู้ว่าพระชนชีพของพระมารดานั้น
한마디만 하더라도 그 삶이
ยากลำบากเพียงใด
녹록치 않다는 사실을 우리가 짚어낼 수 있지 않습니까?
เพราะพระองค์ถูกข่มใจอย่างร้ายแรงจึงกล่าวได้ว่าพระองค์ถูกพายุพัดพา
얼마나 그 괴로움들이 컸으면 그 괴로움을 광풍이라고 이렇게 표현했겠습니까? 우리 오십사 장 일 절부터 한번 보도록 하겠습니다.
ขอให้เรามาดูในอิสยาห์ บทที่ห้าสิบสี่ข้อที่หนึ่งครับจงร้องเพลงเถิดโอหญิงหมันเอ๋ยผู้
잉태치 못하며
ไม่คลอดบุตรจงเปล่งเสียงร้องเพลงและร้องให้
생산치 못한 너는 노래할지어다.
ดังเจ้าผู้ไม่ได้เจ็บครรภ์
구로치 못한 너는 외쳐 노래할지어다.
ด้วยว่าบุตรของแม่ร้างก็ยังจะมี
홀로 된 여인의 자식이
มากกว่าบุตรของนางที่แต่งงาน
남편 있는 자의 자식보다 많음이니라.
พระเจ้าตรัส ดังนี้
여호와의 말이니라.
โปรดจดจำพระวจนะในอิสยาห์บทที่ห้าสิบสี่ข้อที่หนึ่งไว้นะ
자, 여기에 지금 이 오십사 장 일 절의 말씀을 잘 기억해 두시기 바랍니다.
ครับ
네 장막터를 넓히며
จงขยายสถานที่แห่งเต็นท์ของเจ้า
네 처소의 휘장을 아끼지 말고
และให้ม่านของที่อาศัยของเจ้าขึงออกอย่าหน่วง
널리 펴되
ไว้ต่อเชือกของเจ้าให้ยาวและเสริมกำลัง
너의 줄을 길게 하며 너의 말뚝을
หลักหมุดของเจ้าเพราะ
견고히 할지어다.
เจ้าจะกระจายออกไป
이는 네가 좌우로 퍼지며 네 자손은
ทางขวาและทางซ้ายและ เชื้อสายของเจ้าจะได้บรรดาประชาชาติเป็นกรรมสิทธิ์และจะให้มีคนอยู่ในหัวเมือง
열방을 얻으며 또 황폐한 성읍들로 사람 살 곳이 되게 할 것이라.
ร้างเปล่า อย่ากลัว เลย
두려워 말라.
เพราะเจ้า จะไม่ต้องอับอาย
네가 수치를 당하지 아니하리라.
อย่าอดสูเลย
놀라지 말라.
เพราะเจ้าจะไม่ต้อง
네가 부끄러움을 보지 아니하리라.
ละอาย เพราะเจ้าจะลืมความ อาย
네가 청년의 때 수치를 느꼈고
ในวัยสาวของเจ้าและ เจ้าจะไม่จำที่เขาติความเป็นม่ายของเจ้าอีก
과부 때의 치욕을 다시는 기억함이 없으리니
เพราะผู้สร้าง เจ้าเป็นสามีของเจ้า
이는 너를 지으신 자는 네 남편이시라. 그 이름은 만군의 여호와시며
พระนามของพระองค์คือพระเยโฮวาจอมโยธาและองค์บริสุทธิ์ของอิสราเอลเป็นผู้ไถ่ของเจ้าเขาเรียกพระองค์ว่าพระเจ้าของสากล
네 구속자는 이스라엘의 거룩한 자시라. 온 세상의 하나님이라 칭함을 받으실 것이라.
โลก
이렇게
ผู้เผยพระ วจนะอิสยาห์
이사야 선지자는
ได้อธิบายไว้เช่นนี้ในอิสยาห์บทที่ห้าสิบสี่ครับ
이사야 오십사 장에 설명하고 있습니다. 그럼 여기에 보면
จงร้องเพลง เถิดโอหญิงหมันเอ๋ยผู้ไม่คลอดบุตร
잉태치 못하며 생산치 못하며 또 구로치 못한 너는
จงเปล่งเสียงร้องเพลง
외쳐 노래할지어다.
และร้องให้ดังเจ้าผู้ไม่ได้เจ็บครรภ์ด้วยว่า
홀로 된 여인의 자식이
บุตรของแม่ร้างก็ยังจะมีมากกว่าบุตรของนางที่แต่งงาน
남편 있는 자의 자식보다 많음이라고 하신 이 내용은 어디에서 우리가
เราสามารถพบข้อความที่เป็นคู่กันได้ที่ไหนครับ
짝된 말씀을 찾을 수 있습니까? 예, 갈라디아서 사 장 이십육 절
พิจารณา ดูกาลาเทียบท ที่สี่ข้อที่ ยี่สิบหกครับ
예, 봅니다. 오직 위에 있는 예루살렘은 자유자니
แต่ว่าเยรูซาเล็มซึ่งอยู่เบื้องบนนั้นเป็นไทย
곧 누구라고요?
เป็นใครครับ
예, 우리 어머니에 대한 내용을
ขอให้เรามาดูว่าพระคัมภีร์ บันทึกถึงพระมารดาของเราว่าอย่างไร
성경은 어떻게 표현하고 있는지 보세요.
ครับข้อที่
이십칠 절에
ยี่สิบเจ็ดครับเพราะมีเขียนไว้
기록된 바
ในพระคัมภีร์ว่าจงชื่นชมยินดี
잉태치 못한 자여 즐거워하라.
เถิด
구로치 못한 자여 소리질러 외치라.
โอหญิงมันเอ๋ย ผู้ไม่คลอดบุตรจงเปล่งเสียงโห่ร้องเจ้าผู้ไม่เจ็บ
이는 홀로 사는 자의 자녀가
ครรภ์
남편 있는
เพราะว่าบุตรของแม่ร้างก็
자의 자녀보다 많음이라 하였으니
ยังมีมากกว่าบุตรของหญิงที่อยู่กับสามี
형제들아
ดูก่อนพี่น้องทั้ง
너희는 이삭과 같이
หลายเราเป็นบุตรแห่งพระสัญญาเช่น
약속의 자녀라 했습니다.
เดียวกับอิสอัค
지금 이 장면이
คำอธิบายเกี่ยวกับเยรูซาเล็ม
이사야서
นี้
오십사 장 일 절에
เหมือนกันกับในอิสยาห์บทที่ห้าสิบสี่ข้อที่หนึ่งครับ
바로 예루살렘을 가리켜서 설명했던 내용이 되겠습니다. 그 예루살렘이
อิสยาห์บทที่ห้าสิบสี่กล่าวว่า
장차는 강풍에 시달리고
เยรูซาเล็มจะทรงถูกพายุ พัดพาและถูกข่มใจ
고생하게 되는 어떤 일들이 반드시 있게 될 것이라고 했습니다.
แต่พระเจ้าทรงตรัส
그렇지만
ว่า
두려워 말라. 너를 대적하기 위해서 만든 그 모든 그 기계가
เจ้าจะไม่ต้องกลัวอีก ไม่มีอาวุธใดที่ สร้างเพื่อต่อสู้เจ้าจะจำเริญได้
날카롭지 못할 것이다.
ผู้ที่ขืนสู้ เจ้าจะสูญและสุญญภาพ
무뎌지게 될 것이다. 아무것도 아닌 것 같이 될 것이다. 네, 이렇게 이제 하나님께서
ขอให้เรามาดูในกาลาเทียบทที่สี่ข้อที่ยี่สิบหกครับ
말씀을 주셨습니다. 예, 갈라디아서 사 장 이십육 절의 말씀 다시 보시면
แต่ ว่าเยรูซาเล็มซึ่งอยู่เบื้องบน นั้นเป็นไทยเป็นมารดาของเราทั้งหลาย
오직 위에 있는 예루살렘은 자유자니 곧 우리 어머니라.
เพราะมีเขียนไว้ในพระ
기록된 바 잉태치 못한 자여 즐거워하라.
คัมภีร์ว่าจงชื่นชมยินดีเถิด
구로치 못한 자여 소리질러 외치라.
โอหญิงมันเอ๋ย ผู้ไม่คลอดบุตรจงเปล่งเสียงโห่ร้องเจ้าผู้ไม่เจ็บ
이는 홀로 사는 자의 자녀가
ครรภ์
남편 있는 자의 자녀보다
เพราะว่าบุตรของแม่ร้างก็ ยังมีมากกว่าบุตรของหญิงที่อยู่กับสามี
많음이라 하였으니 형제들아 너희는
ดูก่อนพี่น้อง ทั้งหลายเราเป็นบุตรแห่งพระ
이삭과 같이 약속의 자녀라 하였습니다.
สัญญาเช่นเดียวกับอิสอัคคำอธิบายเกี่ยวกับเยรูซาเล็มพระมารดาในอิสยาห์บทที่ห้าสิบสี่นั้น
자, 그럼 이사야서 오십사 장의 예루살렘 어머니에 대한 장면을
ถูกนำมากล่าวถึงในกาลาเทียบทที่สี่ข้อที่ยี่สิบ
바로
หกและข้อที่ยี่สิบเจ็ด
갈라디아 사 장 이십육 절 이십칠 절에 그대로 도입을 했습니다.
ดังที่เห็นครับ เช่นนี้เองมีข้อความในพระคัมภีร์ที่เป็นคู่กัน
성경에 전부 이와 같은
เพราะฉะนั้น
짝이 있는데
ผู้ที่บังเกิดโดยผ่านเยรูซาเล็มก็เป็นบุตรแห่งพระสัญญาเช่นเดียวกับอิส
그로 말미암아서 탄생되는 자녀들이 이삭과 같은 약속의 자녀들이죠.
อัค ข้อที่ ยี่สิบเก้า
이십구 절에 봅니다.
ครับ แต่ในครั้งนั้นผู้ที่
그러나 그때에 육체를 따라 난 자가
เกิดตามธรรมดา ได้ข่มเหงผู้ที่ เกิดตามพระวิญญาณฉันใดปัจจุบันนี้ก็เป็นอย่างไรครับ
성령을 따라 난 자를 핍박을 한 것 같이 이제도 어떻다고요? 예, 지금도 역시
ปัจจุบันนี้ก็ เหมือนกันครับ ทั้งสมัยที่ทรงเสด็จมา
마찬가지입니다.
ครั้งแรกและ
초림 때뿐만 아니라 이 마지막 재림 시기에도
ครั้งที่สองเ กิดสิ่งเดียวกันขึ้นครับ เมื่อพระเจ้าทรงถูกตรึงกางเขน
하나님께서는 능력이 없어서
นั่นไม่ใช่เพราะพระองค์ไร้พลังความสามารถ
십자가에 못 박히신 것도 아니시고
ตอนนี้พระเจ้าก็ทรงถูกข่มใจและนั่นก็
또 행치 못하셔서
ไม่ใช่ เพราะพระองค์ไม่
그런 어떤 그
สามารถหยุดสิ่งเหล่านั้นได้
어려움을 당하시는 것이 아닙니다.
ขอให้เรามา ดู
십육 절에 다시 보겠습니다.
ข้อที่สิบเอ็ดอีกครั้งหนึ่งครับ
너 곤고하여
โอเจ้าผู้ถูกข่มใจถูกพายุพัดพาและขาด
광풍에 요동하여
การเล้าโลม
안위를 받지 못한 자여, 보라, 내가
ดูเถิด เราจะวางศิลาของเจ้าไว้ในพลวง
화려한 채색으로 네 돌 사이에 더하며
และวางรากฐานของเจ้าไว้ด้วยไพฑูรย์
청옥으로 네 기초를 쌓으며
เราจะทำปิ่นเมืองของเจ้าด้วยโมรา
홍보석으로 네 성채를 지으며
และประตูเมืองของเจ้าด้วยเบริล
석류석으로 네 성문을 만들고
และกำแพงทั้งสิ้นของเจ้าด้วยเพชรนิลจินดา
네 지경을 다 보석으로 꾸밀 것이며
บุตรทั้งสิ้น
네 모든 자녀는 여호와의
ของเจ้านั้น พระเจ้าจะ ทรงสั่งสอน
도움을 받을 것이니 네 자녀는 크게
และบุตรของ เจ้าจะมีความสุข สมบูรณ์อย่างยิ่ง
평강할 것이며
เจ้าจะ ได้รับสถาปนาไว้ในความชอบธรรม
너는 의로 설 것이며 학대가
เจ้าจะห่างไกลจากการบีบบังคับ
네게서 멀어질 것이며.
ก่อนที่เยรูซาเล็มจะ
그럼 그전에는, 멀어지기 전에는
ห่างไกลจากการบีบ บังคับ
어떻게 됐다는 뜻입니까?
พระองค์เป็นอย่างไรครับ
예,
พระองค์ทรงถูกข่มเหง
핍박을 당하시고
ถูกข่มใจ
또
และถูกดูหมิ่น
고초를 겪으시고
ความทุกข์ทรมานทั้งหมดของพระองค์รวมอยู่ในคำว่าการบีบบังคับ
또 훼방을 당하시고, 예, 그 모든 내용을 학대라는 단어 속에 표현하고 있습니다.
ครับ เจ้าจะห่างไกลจาก
그것이 이제 멀어질 것인즉
การบีบบังคับ เพราะ เจ้าจะไม่ต้อง
너가 두려워 아니할 것이며
กลัว และห่างจากความสยดสยอง
공포 그것도 너를 가까이 못할 것이니
เพราะมันจะไม่มาใกล้เจ้า
그들이 모일지라도
ดูเถิด ถ้าผู้ใดปลุกปั่นให้เกิดการแข่ง
나로 말미암지 아니한 것이니
แย่งก็ไม่ใช่เพราะมาจากเรา
누구든지 모여
ผู้ใดปลุกปั่น ให้เกิดการแข่งแย่งกับเจ้า
너를 치는 자는, 누구든지 하는 것은
ผู้ใดหมายถึงทุกคนตั้งแต่ผู้
거기에 뭐 세상
สูงสุดจนถึงผู้ต่ำต้อยที่สุดในโลก
지위 고하를 막론하고
ผู้ใดปลุกปั่นให้เกิดการแข่ง
모여서 너를
แย่งกับเจ้า
치는 자는
ผู้นั้นจะเป็นอย่างไรครับ
너를 인하여 어떻게 한다고요?
ผู้นั้นจะล้มลง เพราะเจ้า
패망할 것이라 했습니다.
พิจารณาต่อในข้อที่สิบหกครับ
그 다음 십육 절에 보시면
ดูเถิด
숯불을 불어서 자기가 쓸만한 기계를
เราได้สร้างช่างเหล็ก ผู้เป่าไฟถ่าน
제조하는 장인도
และทำให้เกิดอาวุธเหมาะกับงานของมัน
내가 창조하였고
เราได้สร้างผู้
파괴하며 진멸하는 자도
ผลาญเพื่อทำลายด้วยไม่มีอาวุธใดที่สร้าง
내가 창조하였은즉
เพื่อต่อสู้เจ้าจะ
무릇 너를 치려고 제조된 기계가
จำเริญได้ และเจ้าจะ ทำอะไรครับ
날카롭지 못할 것이요
เจ้าจะปรับโทษลิ้นทุกลิ้น
무릇 일어나 너를 대적하여
ที่ลุกขึ้น ต่อสู้เจ้าในการพิพากษา
송사하는 혀는 네게 오히려 어떻게 한다고요?
นี่เป็นมรดกของบรรดาผู้รับ ใช้ของพระเจ้า
정죄를 당하리라.
และการให้ความยุติธรรมต่อเขาจากเราพระเจ้าตรัสดังนี้
이는 여호와의 종들의 기업이요 이는 그들이 내게서 얻은 의니라. 여호와의 말이니라 하고 했습니다.
ดัง ที่พระคัมภีร์
예, 그래서
ได้พยากรณ์ไว้ว่าการต่อสู้
이런 모든 성경 속에
การคุกคามการบีบบังคับ
송사하는 어떤 문제들, 또
และความสยดสยอง
그
จะไม่มาใกล้เยรูซาเล็ม
위협과 학대하는 어떤 내용들,
ขอให้พวกเราปฏิบัติตามพระทัยของพระมารดา
또 공포, 그것도 이제 더 이상은 내게 가까이 못할 것이다 하는 걸 보면
ผู้ทรงอธิษฐาน และพยายามอย่างสม่ำเสมอ
공포감을
ในทุกวิถีทาง
조성하는 이런 수많은 상황 속에서도
เพื่อความรอดของบรรดาบุตร
오직
แห่งซิโยนเท่านั้น
우리 시온의 자녀들의
แม้จะ อยู่ในสถานการณ์ที่เต็มไปด้วยความสยดสยองก็ตามครับ
구원만을 위해서 또 오늘 또 기도하시고 또 애쓰시는 어머님의 그 뜻을 우리가 또 더 은혜롭게 잘 받들어서
พวกเรา ต้องเฝ้าระวังให้
우리의 고향 영원한 그 천국 본향 돌아가는 그 순간까지는
มาก ขึ้น จนกว่าพวกเราจะกลับสู่ สวรรค์
우리가 더욱더
ขอให้พวกเรายึดมั่นในความเชื่อของเรา
깨어서 또 정신을 차리고
และ เข้าสู่แผ่นดินสวรรค์อย่างปลอดภัยด้วยกันทุกคนครับ
믿음을 굳건히 잡아서 천국 본향까지 안전히 갈 수 있는
ผมขอ ให้พวกคุณจดจำเรื่องนี้ไว้
우리 시온 가족들이 다 되실 것을 부탁드리면서 말씀 마치도록 하겠습니다.
และขอจบคำ เทศนาไว้เช่นนี้ครับ
감사합니다.
ขอบคุณมากครับ